สวัสดีค่ะ ดาราก๊อสซิปมาแล้วค่ะ กันต์ กันตถาวรอวดรถหรูของขวัญให้ลูกชายน้องพร้อม บอกเลยว่าอลังการสมฐานะ ต้องบอกว่าล่าสุดกันต์ กันตถาวรนั้นได้อวดรถหรูของขวัญให้ลูกชายน้องพร้อม บอกเลยงานนี้อลังการสมฐานะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้สิ้นสุดการรอคอย เมื่อคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันต์ กันตถาวรและพลอย อัยดา โพสต์ต้อนรับทายาทน้องพร้อมเป็นครั้งแรก หลังคลอดลูก โดยงานนี้กันต์ กันตถาวรได้โพสต์ระบุข้อความว่าน้องพร้อมมาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันทีกันตถาวร ชื่อเล่นน้องพร้อมมารายงานตัวครับ ผมเกิดวันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำหนัก สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ส่วนสูง ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆลุงป้าน้าอาด้วยนะครับ และก็ต้องบอกเลยค่ะว่าล่าสุดกันต์ กันตถาวรนั้นได้อวดรถหรูของขวัญให้ลูกชายน้องพร้อม บอกเลยงานนี้อลังการสมฐานะค่ะ ซึ่งกันต์ กันตถาวรนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าของขวัญให้ลูกชาย คิดอยู่นานว่าจะซื้อรถอะไรดีที่เหมาะกับ แฮชแท็กพร้อมเอง ไปกันทั้งบ้าน และขนของได้เยอะมาก สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมและปลอดภัย สรุปก็เจอคันนี้แหละตอบโจทย์สุดและเกียร์คานิเวอร์จบเลย เอาครับ แอท เกียร์ ดอท ไทยแลนด์ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที news ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมดาราก๊อสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ